สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนนะ
แม่นแล้ว
มื้อนี้เจ้ขาวกะสิมาเว้าเรื่องนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามี FC แบบว่าเขามาถามว่าเนาะ ว่าเจ้ขาวไปฮู้จักกับน้องคำหล้าได้จังใด ฮู้จักตอนใด แล้วก็นิสัยใจคอเพิ่นเป็นจังใดแบบซี้เนาะ เจ้ขาวกะสิมาเล่าให้ฟัง
แม่นแล้ว
เนาะ
แม่น
ว่าเริ่มแรกแหกหมานฮู้จักกับน้องได้จังใด นิสัยเพิ่นตั้งแต่เจ้ขาวฮู้จักกับเพิ่นมาเป็นจังใด เจ้ขาวกะสิมาเล่าให้ฟัง
แม่นแล้ว
ก่อนอื่นหมดกะ เพิ่นกะคือมาจากบ้านเพิ่นแหละ ท่าม่วงสะคึนเนาะ อันดับแรกเลยเพิ่นมาจากบ้านเพิ่น ท่าม่วงสะคึนเหนือสะคึนใต้ เจ้ขาวก็จำบ่ได้เนาะ แล้วเพิ่นก็มา มาแล้วมานั่งในฮ้านนี่แหละ มานั่งเพิ่นก็สั่งเฝอบ่มื้อน่ะ
สั่งข้าวเปียก
ข้าวเปียก อ๋อ เพิ่นมาสั่งข้าวเปียกกิน แล้วเพิ่นสิไปเมือเวียง เมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังของเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็มานั่ง แล้วเจ้ขาวก็ไปเฮ็ดเวียก ไปรับงานมากับแม่มณีลาเด้มื้อน่ะ มื้อทำอิดเลยแหละ เพิ่นก็มานั่ง เจ้ขาวก็เห็นแม่ญิงตัวน้อยๆ คือนั่งแบบว่าเฮ็ดหน้าแบบเป็นตาแพงตัวน้อยๆเด้ หน้าเพิ่นเป็นตาแพงแบบเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยหนึ่ง เจ้ขาวก็มานั่ง มาแล้วก็มานั่งเว้าหั้นเว้านี่กับแม่มณีลาหั่นแหละ แล้วเพิ่นก็ย่างมา เพิ่นก็มาขอถ่ายรูปนำแม่มณีลา โอ้ย เพิ่นเป็น FC แม่มณีลา เพิ่นก็มาสบายดี เพิ่นมาเพิ่นก็สบายดีก่อนนะ เพิ่นมีคนนอบน้อมถ่อมตนได้ มาเพิ่นก็สบายดี แม่นบ่มื้อน่ะ
สบายดี
เออ สบายดี แล้วก็เจ้ขาวก็อยู่ในหั้นแหละ เหตุการณ์หั้นแหละ แล้วพอดี แล้วเพิ่นก็สบายดี ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ก็เลยให้เพิ่นถ่ายกับแม่มณีลา เพิ่นก็ถาม เออ มาแต่ไสจังใดแบบซี้ ตอนทำอิด มื้อทำอิดทำอ่อนเลยแหละ
แม่น
แล้วเพิ่นก็ถ่าย เพิ่นก็บอกว่า ขอถ่ายภาพวิดีโอหน่อยเด้อ แบบซี้ ก็เลยให้เพิ่นถ่าย แล้วเพิ่นก็ใจดีได้มื้อน่ะ เพิ่นเอาเงินให้แม่มณีลา รู้สึกว่า 100,000 พุ้นได้ เพิ่นอีต้นแม่มณีลาเด้ แม่สาวเกิดวันจันทร์ เพิ่นก็เอาเงินให้แม่มณีลา 100,000 แล้วเพิ่นก็นั่งต่อหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็ถามหยังจัก เจ้ขาวก็บ่จื่อปานใดดอก ตอนเพิ่นถามหั้นถามนี่ พอดีรถมา อ๋อ ก็คุยกันหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ถามว่าสิไปเฮ็ดหยัง เพิ่นว่าไปรับงานเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแบบซี้
แม่น
แล้วเพิ่นก็จักจังใดเนาะ แล้วเพิ่นก็หยังก็เอาเงินให้แม่มณีลา 100,000
100,000
แล้วพอดีรถมา เพิ่นก็เลยได้เมือ เมือเพิ่นก็เมือได้ประมาณ 4-5 มื้อ บ่แม่น เพิ่นก็ซื้อปิ้งไก่นำได้มื้อน่ะแม่น
ซื้อปิ้งไก่
เพิ่นปิ้งไก่สองโต ตัว 100,000 สองโต
แม่น
แล้วก็เมือ มื้อน่ะฮู้จักมื้อทำอิดได้ นิสัยเพิ่นก็ดีดี ฮู้จักแบบว่า ฮู้จักเวลาเฮาคุยให้หยัง เพิ่นก็คุยถืกสไตล์แหละกับเฮา แล้วเพิ่นก็ขอถ่ายรูปแม่มณีลากับเจ้ขาวแม่นหยัง แล้วเพิ่นก็ซื้อปิ้งไก่ แล้วเพิ่นก็ขึ้นเมือเวียง ประมาณ 3-4 มื้อเพิ่นกลับมาใหม่ เพิ่นก็มาแว่อีก เพิ่นก็เป็นแบบว่าฮู้จัก ขนาดฮู้จักกันเทื่อเดียว แต่เพิ่นก็มาแว่ แล้วเพิ่นก็พาสายฝนไปหยังมาแว่ แล้วก็ไปหลิ้นนำแม่มณีลา อยู่นา ได้ไปถ่ายอันนั้นอันนี้ แล้วเพิ่นก็เมือบ้าน เมือผูกขอกผูกแขนหยัง
แม่น
ตอนมีข่าวว่า อันจักแม่นหยังแต่ง ว่าเพิ่นแต่งงานกับสายฝน แต่บ่แม่น ผูกแขนรับขวัญ แบบว่าเพิ่นสิได้เวียกให้งาน บอกประมาณนี้
แม่น
แล้วเพิ่นก็มา จากนั้นมาก็ไปมาหาสู่กัน เพิ่นมาทุกเทื่อ เพิ่นต้องมาอุดหนุนปิ้งไก่เจ้ขาวคู่เทื่อ เพิ่นเป็นคนแบบว่านะ ขนาดมื้อน่ะไปถ่ายอยู่นากับสายฝน สายฝนก็ให้เงินแม่เมลา แล้วก็น้องคำหล้าก็ให้คือกัน เพิ่นแบบ เพิ่นเป็นคนอีต้นคนเลยเนาะ คำหล้าเนาะ
อีต้นคน
เพิ่นเป็นคนบ่ยิ่ง
แม่น
เพิ่นเป็นคนแบบคันนั่งซื่อๆ เลยเพิ่นก็เฮ็ดหน้าของเพิ่นนั่นแหละ คือคนแบบว่าเป็นตาแพงหั่นแหละ บ่เว้าบ่หยังก็หน้า
เป็นตาแพง ใจอ่อน
ใจอ่อน อ่อนโยน ได้คุยกันได้ม่วนได้หยังหั่นแหละ จากนั้นมาเพิ่นก็ไปไสมาไส สมมุติเพิ่นสิขึ้นเมือเวียง เพิ่นก็มาแวะฮ้านคือกัน มาซื้อปิ้งไก่ซอยเจ้ขาว ทั้งๆ ที่เจ้ขาวก็บ่ได้ให้หยังเพิ่น เพิ่นก็มา
แม่น
เพิ่นก็ให้ความเคารพ เพิ่นว่าถืกสตาร์ ได้คุยได้หยังกับเจ้ขาวนะ ว่าเจ้ขาวก็เวลาบางอย่างก็บ้าๆ บอๆ นะ คุยหัวละหัวม่วนไปแบบซี้ แล้วเพิ่นก็ลงมาอีก ลงมาอีก เพิ่นว่าเพิ่นฮับ เพิ่นมาร้องเพลงอยู่สวรรค์สักอย่างนี่แหละ มางานแต่งหมู่หรือแม่นหยังสักอย่าง เพิ่นก็มา เพิ่นก็พาแบบเนาะ คนดังคนหยังมาหาแบบซี้ เพิ่นฮู้จัก เพิ่นแบบว่าอยากซอยยู้เจ้ขาวนำแหละ อยากซอยแม่มณีลานำแน่ อยากซอยยู้เจ้ขาวนำแน่แบบซี้ เพิ่นก็พามา ตามที่คิดนี่น้องเขาหั้นอยากซอยเจ้ขาว อยากแบบซุกยู้ ทั้งๆ น้องเขาตอนนั้นก็ยังบ่ได้ดังได๋ น้องเขายังอยากซอย ยังมีน้ำใจ
แม่น
แบบว่าไปไสมาไสก็ต้องมาแวะฮ้านเจ้ขาว ก็คือว่าไปออดิชั่นอยู่ไทย แบบไปวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็บ่ได้ แล้วก็มาอยู่เพชรลำเพลินหั้นนะ เพิ่นก็ยังพาแบบพี่พร ผู้ใหญ่บ้านสายจวด แล้วก็พี่จำชื่อไม่ได้ และคุณย่าสุภาพ แล้วก็ทีมงานของเพชรลำเพลินแหละ กลับมาก็ยังมาอุดหนุนฮ้านเจ้ขาว มาเพิ่นแบบว่า นิสัยเพิ่นบ่อยากเว้าถึงนะ ถือว่าใช้ได้กับเจ้ขาว กับผู้อื่นก็อาจสิคือกัน เพราะว่าเพิ่นมักบ่เว้าขวัญคน เพิ่นมักอยู่คนเดียว บางเทื่อก็อยู่คนเดียว คันได้สนิทเพิ่นก็เฮฮาปาร์ตี้ เว้านัวหัวม่วน คันสนิทนั่นนะ คันบ่สนิทเพิ่นก็นั่งแบบของเพิ่นแบบ คือผู้หญิงเรียบร้อย บ่ฮู้บ่เฮ็ดหยัง คือแบบว่าแต่อีต้นแหละ คะแนนเห็นกะนิสัยเพิ่นฮะ หากที่สำคัญเพิ่นนางหั้นดีกับเจ้ขาว เพิ่นเป็นลูกสาวเด้ เพิ่นเอิ้นคุณแม่ คุณแม่ขาว ทั้งที่เจ้ขาวบ่เคยลดมันยังให้เพิ่นได้มา เพิ่นก็มาอุดหนุน อย่างพาพ่อบ้านสายจวด คุณย่าสุภาพ พี่พรมาก็มาอุดหนุนที่ร้าน ทั้งที่เจ้ขาวยังนอนอยู่ เพิ่นก็มาตาม อยากให้เจ้ขาวไปหา อยากให้ฮู้จักอันนั้น นิสัยเพิ่นนะดีมาก แล้วก็เพิ่นเป็นคนฮักครอบครัว ฮักพ่อฮักแม่ ได้เงินได้คำ เห็นแบบว่าแม่เพิ่นเว้ามื้อน่ะไปบ้านเพิ่นเทื่อเดียวแหละ แม่เพิ่นก็เป็นคนอันนั้น พูดว่า โอ้ย ลูกสาวคนนี้ดีหลาย แบบหาเงินเลี้ยงครอบครัวให้ทั้งพ่อให้ทั้งแม่ ทั้งๆ ที่เพิ่นโตน้อยๆ หนึ่ง เพิ่นมีพี่น้องกันจักคนก็บ่ฮู้ หากพ่อแม่เพิ่นภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ฮะ กตัญญู แม่เพิ่นเว้า ก็บ่ได้คุยหยังกับแม่เพิ่นหลายดอก ก็คุยหน่อยหนึ่ง หากเพิ่นเว้าแลแม่เพิ่นก็น้ำตาคลอเด้มื้อนั้น เว้าแบบภูมิใจในตัวลูกนะ ที่ลูกได้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าหนึ่งที่สำคัญกันเนาะ ที่สำคัญกับเพิ่นเป็นคนกตัญญูหั่นแหละ ฮู้คุณพ่อแม่ แล้วก็ฮักคนอื่น และฮักแพงคนอื่น และเพิ่นฮักด้วยใจ คือฮักเจ้ขาว แล้วก็ฮักด้วยใจเนาะ
และใจดีต่อคนอื่นนะ
แม่น มาทุกเทื่อ คันเห็นมะนิลาให้เงินทุกเทื่อใด
แม่น
ทั้งๆ ที่เพิ่นก็บ่ได้มีปานใด เพิ่นจกให้ แล้วก็มื้อนั้นก็ซื้อปิ้งไก่ไปให้มะนิลาตัวหนึ่ง ฝากมาให้ตัวมะนิลาตัวหนึ่ง และที่สำคัญตอนเพิ่นสิไปออดิชั่นอยู่ไทย เพิ่นก็มา คุณแม่ เพิ่นก็โทรมา เอาง่ายๆ คู่มื้อนี่ยังโทรมาถามสุขๆ ดิบๆ กันว่าเป็นจังใด จังซั่นจังซี่ อยากให้แม่ไปหลิ้นไปหา มาแต่ละเทื่อนี่ ธรรมดาเจ้ขาวต้องอยู่ต้อนฮับนะ เพิ่นมาตาม เจ้ขาวนอนบ่ตื่น น้องเพิ่นมาตาม อยากให้เจ้ขาวฮู้จัก อยากให้ไปหั้นไปนี่ เพิ่นอยากซ่อยยู้เจ้ขาว เพราะว่าเจ้ขาวก็บ่ได้มีเงินนั่นแหละ แบบแก้ข่าวเนาะ เขาบอกว่าเจ้ขาวรวยแบบนั้นรวยแบบนี้ เจ้ขาวบ่ได้รวย เจ้ขาวหาเช้ากินค่ำ ขายปิ้งไก่
เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันย่ำแย่
แม่น ก็เลยบ่ได้นั่นแหละ ก็คือเว้า นิสัยเพิ่นเป็นคนดี แบบว่าคันฮู้จักแท้ๆ เพิ่นสิแบบว่าคุยนัวหัวม่วน หัวฮิกัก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  คันสนิทนะ ตั้งแต่ฮู้จักกันมานี่ ถามว่าหลายเดือนกัน ประมาณเกือบครึ่งปีแหละ กับฮู้จักกับน้องคำหล้านี่ กับเพิ่นไปมาแม่นยังแบบว่า เจ้ขาวก็ประทับใจแหละ น้องบ่ลืมนะ แบบว่าสงสัยถูกชะตากับเจ้ขาวแล้ว ง่ายๆ เจ้ขาวก็ถูกชะตากับน้อง เพิ่นไปกับเจอคนดังๆ เพิ่นก็พาคนดังๆ มาหาเจ้ขาว มาอุดหนุนเจ้ขาวแบบซี้เนาะ
แม่น
ที่สำคัญกะเจ้ขาวได้เงินนั่นแหละ บ่อยากเว้าถึง เพราะว่าเจ้ขาวก็บ่ได้มีเงิน พวกคนว่าเจ้ขาวรวยแบบนั้นแบบนี้ บ่ได้รวยเด้อ หาเช้ากินค่ำ อาศัยอันนั้นแหละ คันเจ้ขาวรวย เจ้ขาวบ่เฮ็ดยูทูบเนาะ เจ้ขาวก็หาเช้ากินค่ำ ขายปิ้งไก่คู่มื้อนี่ก็ มื้อขายดี มื้อขายบ่ดี
แม่น
พอได้กินแต่ละมื้ออันแหละ จักสิไปเฮ็ดหยัง อายุเจ้ขาวก็แก่แล้วนะ เพราะว่าพ่อก็เฒ่าแล้ว พ่ออยู่เฮือน มีโอกาสสิไปแบบว่าเฮ็ดทำคลิปแนะนำคนในครอบครัว ตอนนี้มีจักคนอยู่ในเฮือนนั่นเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนำเนาะ ตอนนี้น้องกำลังสิออกอัลบั้มใหม่ เพลงใหม่
อัลบั้มใหม่อยู่ขอนแก่น
อยู่ บ่แม่น บ่แม่นขอนแก่น อยู่หมอลำเพชรลำเพลินหั่นแหละ เพชรลำเพลิน วงดนตรีเพชรลำเพลิน หมอลำเพชรลำเพลิน บ่ผิดขอโทษอภัย เพิ่นกำลังสิมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรก เจ้ขาวก็ยินดีกับเพิ่น แล้วก็ดีใจกับเพิ่น
แม่น
แล้วก็ที่เพิ่นออกทีเซอร์มาแล้วนี่ ใส่เบิ่งเด้อ ใส่เบิ่งก่อน นี่จุเจ้า อันนี้เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นี่ อ้าว ไปใส่เลย หาก็บ่เห็นแล้วนี่ ปะจิ้มพะบ่ไปแล้วนี่ เห็นบ่เจ้านี่ ทีเซอร์ เขามันหักสิเหลื่อมเนาะ มันเหลื่อม
แม่น มันเหลื่อม
มันเหลื่อม ใส่ฟังเป็นคร่าวๆ ก่อน เพราะว่าคันเฮ็ดอันนั้นเจ้ขาวเฮ็ดบ่เป็น ก็ยินดีกับน้อง ตื่นเต้นกับน้อง
แม่น
ให้น้องเอาแบบว่าออกมากับประสบความสำเร็จเนาะ แบบว่าน้องเป็นคนดี ฮักพ่อฮักแม่ฮักครอบครัว มันคือเป็นแบบนี้ บ่ได้ยิน ประมาณนี้ เห็นบ่
แม่น
ก็ให้ฟังก่อน ไปเป็นทีเซอร์ก่อน ก็ฝากสนับสนุนน้องเขาในเด้อเนาะ
แม่น
ได้ให้น้องแบบว่าเป็ดน้อยตัวน้อยๆ ไปถึงฝั่งฝัน ให้ประสบความสำเร็จ ให้คนอินดู ฮักแพง FC ทั่วโลกเนาะให้มีการมีงาน
แม่น
ให้สมมุ่งหวังตามเพิ่นต้องการนั่นแหละ เพิ่นอยากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อยากให้พ่อแม่มีความสุข
แม่น
นี่ทีเซอร์นี่ฟัง น้องเขาก็แต่งหน้าเป็นตาแพงตาแพงเนาะ
เป็นตาแพง สาวงามๆ
งามๆ โตบ่ใหญ่กะจุ้มกะเจียม ไอโน่ก็นอนหักกะตื่นวันนี้ฮะ
นอนหากะตื่น
โอ้เลิศ หลานกับลุงกะนอนตื่นสายคือกัน อันนี้คือทีเซอร์แบบเพลงเพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิปล่อยวันที่ 19 จังใดก็ฝากสนับสนุนแหน่เด้อ สาวน้อย สาวลาวไปตามฝันอยู่ไทยก็ประมาณนี้เนาะ
แม่นแล้ว
และคลิปนี้ก็เจ้ขาวก็สิได้ลาเท่านี้เด้อ ก็สิมาเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละ เพราะว่าตั้งแต่ฮู้จักเพิ่นมา ฮู้จักได้จังใดมาจังใดก็ประมาณ 5-6 เดือนนั่นแหละ คือเว้าเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบเด้อพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อ และที่สำคัญก็เป็นกำลังใจให้แน่เนาะอย่าเบิ่งและห้ามข้ามโฆษณาเนาะ
แม่น
เพราะว่าที่สำคัญก็ได้เงินจากโฆษณาแหละที่เฮ็ดยูทูบ เพราะว่าเจ้ขาวทำมาได้เดือนหนึ่งหลาย บ่ได้หลาย 3 เดือนยังบ่ได้เงินเทื่อหนึ่ง หากเฮ็ดเพราะว่ามัก ที่สำคัญเฮ็ดก็คืออยากซอยเหลือแม่มานิลาแน่ แบบว่าก็อยากได้เงินตัวเองแน่ ก็อยากได้แหละเนาะ
แม่น
เนาะ คลิปนี้ก็จบเลยเด้อ บ๊ายบาย สบายดี สบายดี